ดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็วันพฤหัสเนาะมากินข้าวกันค่ะ วันพฤหัสเดือนตุลานะจ๊ะนี่แจ่วปลาแดกตอนนะคะตำเองแจ่วพริกหยวกปลาแดกตอนแล้วก็ ฝั่งนี้ก็เป็นส้มผักนะคะคั่นเองกำลังส้มแซ่บกรอบพอดีพอดี3มื้อมื้อที่4มื้อนี้นะคะ ทางคุณก็จะเป็นกึ๋นไก่นะคะกึ๋นไก่ทอดเห็นบ่คะหน้าตาน่ากินบ่คะก็สิมีข้าวอยู่จานหนึ่งบ่อิ่มหุงข้าวไว้แล้วนะคะ อาหารมื้อนี้ก็ซ้ำนี่ผักมีแค่นี้เอาเท่านี้ ว่ากันโลดสโลกันไปเลยเปิดมือเหมือนเดิมนะคะเอาโฟกัสที่แจ่วเทื่อนึงนะคะแจ่วตอนๆเลยนะคะ ตอนเป็นตอนส้มผักตะกินบ่คุณนะ นี่นะคะกึ๋นไก่เฮาอ่ะ เว้าหลายใหญ่ห่างหิวแล้วนะคะ ลงมือลงไม้กันไปเลยเนาะค่ะเนาะ เห็นหน้าตากันอีกเทื่อนึงอ่ะแจ่วเบิ่งไกลๆเลยค่ะแจ่วปลาแดกตอนตอนเป็นตอนนะคะ จับมาแล้วนะคะ ส่วนนี้ก็กึ๋นไก่ทอด อันนี้บ่ต้องยกไปก็ฮู้ ส้มผัก รับมาอีกสักหน่อย ส่งหัวขอสรุปเฟรม ใจสอนนะคะเพราะว่าไม่หมดเราก็จะได้ ตักมาง่อยไว้นี่ก่อน บ่หมดเฮาก็ได้เก็บไว้กินอีกนะส้มผักนี่ไม่น้อย กรอบ อันนี้ เฮ็ดยามมื้อแลงวันจันทร์ กึ๋นก็แซ่บ เทคนิคในการทอด บอกไปแล้วนะคะ ทำจั่งใด ส่วนแจ่ว เดี๋ยวลงให้ ใจเย็นๆ ส้มผัก เฮ็ดวันจันทร์มื้อนี้วันพฤหัส กรอบส้มกำลังแซ่บเลย เทคนิคมีให้นะคะ ไปดูที่หมวดหลากหลายความรู้นะจ๊ะ ลุยค่ะ จะใช้อยู่ใหญ่ตอนปลาแดกเขาเนาะ ระวังกลาง ปลาแดกรุ่นนี้ซื้อมา ปลาแดกขวด แล้วมาปรุงใหม่บ่ใครงามปลาแดกปลากระดี มันเป็นปลาแบบปลาอื่น ผสมมาหลายหมกเม็ดนะ บ่ค่อยงาม กินค่ะแต่กึ๋นแต่ตอนปลาแดกเข้าไป กึ๋นไก่ คุยแจ่ว หมดเท่านั้นนะพี่น้อง ความแซ่บ กินข้าวแบบมีกึ๋น <laughs> วงเล็บ กึ๋นไก่ เฮ็ดแล้วแล้ว เพื่อจะได้กินพี่น้องเอ้ย จะอาบน้ำเนาะ สระผม เมื่อสระผมไม่ได้กินข้าวง่ายละ แซ่บโพดแซ่บโพ กองข้าวน้อยสิฆ่าแม่ นั่นหยังเตี้ย หุงมาอีกเตี้ย นั่นบ่อิ่ม ว่าข้าวมันหน่อย ความโลภ ตอนเฮ็ดกับข้าวแล้วใหม่ๆ เฮ้ย ข้าวคือหน่อยแท้ มีจานเดียว หุงข้าวอีกก่อนนะ เพิ่นว่า กินหลายส่ำเก่าจ้ะ ลางมื้อกินหลายกว่าเก่า เดิกๆ ก็ลุกขึ้นมากิน หากบ่ได้ถ่ายคลิป เรื่องของเรื่องคร้านหาเสื้อใน บ่ถ่ายคลิปก็ถอดเสื้อในออก นอนแล้วมันเจ็บเนาะ นอนเบิ่งหนัง ลางเทื่อก็อยากเบิ่งหนัง กินไปเบิ่งไป ม่วนๆ พักผ่อนอารมณ์นำ เลยบ่ได้ถ่าย ติดหนังเรื่องอัน อิหยังก่อน นาคี มัก หนังเว้าอีสานจะแม่นมักหลาย ขอแต่ว่าเว้าอีสานแม่น้อยก็มักแล้ว แฮ่งมาเบิ่งเนื้อเรื่อง มันสะท้อน เวลาเบิ่งไปก็คิดไปเนาะ มันสะท้อนภาพให้เราเห็นได้หลายๆ อย่าง ในสมัยก่อนกับปัจจุบัน แซ่บหลาย ตำไว้ แล้วก็ใส่กระปุก ตอนปลาแดก สุดยอด เมื่อใดขี้คร้านก็ ข้าวมีแล้วก็ทอดไข่ แจ่วปลาแดกคลุกๆ อิ่ม กินหยังก็บ่แล้วปลาแดกพี่น้อง นี่ พี่เชื่อมันแซ่บ ตอนเน้นๆ กินไก่ทบเข้าไป แปลกมาก ผักข่อยเนาะ ปรุงนำก็บ่ทัน ใบหูเสือ ใหญ่นำบ่ทัน มันขึ้นแจ่ว แซ่บหลาย แซ่บคัก ไม่หยาบ นี่คือ ข้างปลาแดก เลือกบ่งามเลย คุยเรื่องหยังดีเนาะมื้อนี้ คิดก่อน นางกำลังฟิน ฟินกับปลาแดก พอเพื่อนสมัยตะกี้ เป็นสาวขึ้น ฐานะเริ่มดีขึ้น หลังจาก ลำบาก เปิดร้านขายของในตลาด เอื้อยอะ พี่สาวแม่ไหย่น้อย มอไซค์ออกมาสมัยตะกี้มันสิเป็น ซูซูกิ RC เนาะ ดังๆ ได้ขี่ก่อนหมู่ เนาะ ได้ขับก่อนหมู่สมัยตะกี้มอไซค์บ่แม่นว่าไผสิมีหมดซุคนเด้ บ่อีหลีเติบบ่มีเงินบ่ได้ขี่ได้มอเตอร์ไซค์ สมัยตะกี้เห็นแต่คนปั่นจักรยานเนี่ย ได้ขี่ RC ซูซูกิ RC บัดนี้ขี่ต่อมาต่อมา มันอันโนวา โนวามันจะมีโนวาเอทกับโนวา RS เนาะ โนวาเอทมันสิบ่มีเกียร์ มันสิบ่มี มันสิบ่มีคลัตช์ เอิ้นผิด โนวา RS มันก็สิมีคลัตช์ มอไซค์คันเก่าบ่ทันได้พังเดะยังใหม่ๆยังดีอยู่บ่ได้ถามเปลี่ยนเดะ เอื้อยใจดีสั่งพี่อ้ายมาบ้าน สั่งพี่อ้ายลงมาศรีสะเกษ พี่อ้ายบ่มาพี่อ้ายใช้วิธีโทรศัพท์ บอกให้น้องไปเอารถคันใหม่ แค่ไปเอารถคันใหม่เลยที่ศูนย์มัน ที่ศรีสะเกษ อันคันจำบ่ผิดมันกิจเจริญบ่ ก็หลายปีแล้วเนาะ เกือบ30ปีเนาะ กิจเจริญเหรอคือจำบ่ผิดนะ อยู่หน้าสถานีรถไฟ ศรีสะเกษ ไปเอาเลย พี่ไม่มาหรอก เอาทะเบียนบ้านไปเอาด้วย เอาทะเบียนบ้านไปเลย เดี๋ยวเขาทำทะเบียนให้ ทะเบียนบ้านกับบัตรประชาชนไป เงินไม่ต้องเพราะว่าพี่จ่ายพี่จัดการเองแล้ว แกไปเอาแต่รถแกไปเลือกเอาเลย แกจะเอาสีอะไรเลยว่าเอ้า สิซื้อคันใหม่เฮ็ดหยังคันเก่ายังขี่อยู่เลยค่ะ มันไม่ใหม่ มันไม่เท่ พี่สาวแกสั่งว่าให้เอาให้มันเลย เอาให้มันเท่ค่ะโอ้ยเด็กที่คอยละค่ะ ส่วนโมไป บักทัดเนี่ยรุ่นอ้าย โมหักรุ่นอ้ายบักห้าเนี่ยบักกิมูกเลือด จะเป็นนุ่มน่ะ ผู้ให้ผู้ให้เนี่ยแต่ว่าซุมื้อนี่ป้าดลูกมันคืองามคือรอแท้ลูกเขาได้บ่แม่นโตมันได้โตลูกมันน่ะแต่ในลูกในเมียมันน่ะ ไปพ้อในตลาด ตอนกลับไปไทยเที่ยวก่อน ก็สิสนิทกันเป็นหมู่รุ่นอ้ายหั่นล่ะแต่ว่า แม่มีแผงขายปลาแดกปลาทูอยู่หน้าบ้านแม่ยายน้อยเนาะ ทัดมึงไปเป็นหมู่กูนะไปไสเองไปศรีสะเกษมึงขับรถมอไซค์ไปเป็นหมู่กูขากลับมึงขับคันเก่ามากกูสิขับคันใหม่มากค่ะ ไป เลือกสีน้ำเงินเถอะเนาะ คันเก่ากับสีฟ้าออกน้ำเงินซูซูกิแม่น้อยเป็นคนดวงถือกับสีน้ำเงิน โอ้ย กลับมาแล้วกับประเทศนะ รถนั่นเลิกกว่าเขาแล้ว RS เขาขี่ S เนี่ยก็เติบแล้วเพราะราคามันก็ต่างกันนะ ใช่ไหมจ๊ะ บอกคักแล้วบัด บักอุ้ง แม่มันขายของอยู่ข้างกันแม่มันก็เปิดร้านขายหม้อแหกแต่กระโปรงคือกันกับแม่น้อย บักอุ้งนี่ก็เรียนมานำกัน ค่ะอุ้ง เดี๋ยวนี้เป็นเสี่ยอยู่เกาะสมุย หมู่แม่น้อย มีบริษัททัวร์พาฝรั่งปีนเขามีรถจี๊ปให้เช่าอยู่เกาะสมุยนะคะ ไปหามันอยู่เคยไปเยี่ยมมันอยู่เคยไปเมาอยู่บ้านมันอยู่เมียมันกำลังออกลูกเมียได้เมียฝรั่ง มีธุรกิจอยู่เกาะสมุย แต่จำว่าผิดอยู่เฉวงทางขึ้นเฉวงอยู่ตรงข้างทางเลยเวลาเขาขึ้นไปจาก ไปแต่ทางรับไม่ขึ้นไปจังซี่บ้านมันจะอยู่ซ้ายมือ บริษัทมัน มีรถจี๊ปพาฝรั่งปีนเขา องค์ สมัยเรียนนำกัน มันเป็นคนมักแต่งนั่นแต่งนี่เกี่ยวกับรถเนาะ เดี๋ยวเอาเขาอีกสักหน่อยก่อนพี่น้อง ต่อค่ะ ว่าอิ่ม เติมจักหน่อยเห็นบอกกล้องก็หน่อยค่ะแม่อีหลี มากัน อุ้งมันกับคนมักแต่งรถ โอ้ยเด็กน้อยตลาดนอกผู้ใดขี่รถเสียงบ่ดังมันก็บ่แซ่บตอนแรกน่ะได้ยินเสียงอุ้งมันเฮ็ดก่อนรถมันก็ RS คือกันแต่ว่าคนละสีกับเมียน้อย เฮือนติดกัน อุ้งมันเฮ็ด ก็เลยเสียงดังๆคือมึงนี่อุ้งเฮ็ดกูนะ เอาเหี้ยนี่มึงเป็นผู้หญิงมึงสิมาขี่รถเสียงดังจังได เขาก็ปล่อยมึงหมดเนาะเอามึงเป็นผู้ชายมึงขี่มันเขาก็ปล่อยมึงบ่ เอาปล่อยกูก็เป็นผู้ชายก็สร้างผู้ชายมันบ่ได้ตายเป็นได้ผู้หญิงก็ตายเป็นคือกันผู้ชายก็ตายเป็นว่าซั่นว่า บ่ได้ตายแยกเด้ว่าซั่นว่า มึงก็เลยเฮ็ดให้ เปลี่ยนใส่ บุ้งว่ามึงจะเอาดังซั่นใด เอาดังแบบว่าคนในตลาดนี่ปล่อยกูโลดมาซั่นนะ คันกูขี่ยามใดมาซั่นนะ ถ้ากูขี่ยามใดให้มันปล่อยกูโลด มันสิกล้าปล่อยกูบ่คนในตลาดนะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย แต่ผู้ขี่เองก็อยากไล่ แต่เดี๋ยวความที่ว่าคันสิเอาออกก็สิเสียหนังหน้าเด้ ดังแฮงคักแน่ ขี่รถไป ตำรวจนี่ยืนอยู่สี่แยกงวก <laughs> งวกเขาบ่เอิ้นดอก แต่ตะกี้เนาะ ฮู้ๆ กันอยู่ ครับ บ่อีหลีเติบนะ ออกจากรถ ไปเที่ยวยามแลงซี้ รวมหัวรวมโตกันไป เลิกตลาดแล้ว บางคนก็บ่ต้องกลับบ้าน อาบน้ำเปลี่ยนชุดอยู่บ้านแม่น้อย ไปนำกันเลย มอไซค์แตกบึนบึนบึน คันละสองคน สมัยตะกี้ไปเที่ยว จากขุนหาญไปอุบลนี่ ระยะทาง 100 กว่าโลเด้ 100 กว่าโลเด้พี่น้อง ออกจากบ้าน 6 โมง 6 โมงกว่า พากันขี่รถไล่ดากกันไป ตื่นตื่นตื่นไปเป็นทีมซ้าย ไปเต้นเธคอุบล คือเอา ดื้อส่ำใด แม่น้อยหัวโจก ไป คันละสองคน สองคน เหล้านี่คันละแบนละแบนละแบนเด้ บ่ได้แม่นว่าแบนหนึ่งกินนำกันหมดทุกคนเด้ คันละแบน มึงเมื่อยมึงก็จับเทกันเอาเอง มึงอยู่รถคันใด บาด นั่งไปโดนเติบก็จอดปวดเยี่ยวบาด ก็พากันจอด แต่ว่าจอดเป็นจุ่มจอด แล้วจะจอดอยู่ตรงแถวศาลา ศาลาพัก เขาเอิ้นหยัง ศาลาพักผู้โดยสารนำข้างทางเนาะ จอดเป็นสายอยู่ ซุมผู้ชายกะ มึงไปเยี่ยว กูสิยืนให้ บ่มีรถกายมาดอก กายเขาก็บ่อยากเห็น เบิ่งเขาบ่อยากเบิ่งดาก มึงอย่าเว้ามาก คนอื่นเขาบ่เบิ่งกูดอก มีแต่พวกมึงนี่สิเบิ่งกูวะ มีแม่น้อย มีผู้หญิงสามคน ที่เหลือผู้ชายแปดคน เก้าคน 10 คนจั่งซี้ก็มีแต่ผู้ชาย ผู้หญิงสิมีอยู่สามคน สามนี่ก็บ่แม่นว่าหมู่แม่น้อยแท้ๆ ดอก เป็นประมาณผู้สาวของหมู่จั่งซี้นะ มันเอาผู้สาวไปนำจั่งซี้ ก็เลยว่ากลายเป็นว่ามีผู้หญิงไปนำ แต่แท้ๆ หัวโจกอันแม่นแม่น้อยผู้เดียว จอดเยี่ยว เยี่ยวเสร็จแล้วเขาก็ดูแลเฮาดีอยู่ ซุมผู้ชาย มึงเสร็จเรียบร้อยไปหน่อย มึงบอกว่าออกจั่งออก เห็นไหมว่ายังบ่ทันได้ออกก็บ่ได้ออก คุย จอดแล้วก็ยืนกินเหล้ากันอยู่ คุยกันอยู่ โสเหล่จกขี้ตากัน ไปต่อ เข้าไปฮอดในเมืองแล้วก็ ฮอดอุบลแล้วก็เธคทันได้เปิดนะ มันจะฮอดก็ 3 ทุ่ม เธคก็เปิด มันจะขับไป เฮาบ่จอดดู เฮาก็ไปถึงอุบลนี่ก็ 3 ทุ่ม 2 ทุ่ม เกือบ 3 ทุ่มจั่งซี้ เธคมันเปิด 4 ทุ่มเนาะ เฮาก็บ่ทันได้เข้าได้ เฮาก็ไปพุ้นแล้ว ร้านสเก็ตน้ำแข็ง เมื่อกี้เนาะ สเก็ต อย่าเล่นนำเขาเด้อ บ่แม่นธรรมดาเด้อ แม่น้อยบ่ได้ตกกระป๋องปานใดเด้ ว่าทันสมัยแน่อยู่เด้ ลานสเก็ตนำเขา เห็นลานสเก็ตก็บ่ได้ย้านเจ้าถิ่นเด้ ถือว่าเพิ่นหมู่หลาย เล่นบ่เป็นก็โห่กันไว้ก่อน โห่เสียง เอาเสียงโห่ไว้ ซุมเจ้าถิ่นเขาอยู่พุ้นเขาสิตบเอา <laughs> พวกเฮาก็หลายคนเนาะ ไปพ้อกันเลย ขินใส่กันแบบจนได้ถามคุยกันเลยเว้ย มันเอาจั่งใด มันมาจากไส มันคือเก่งแท้ มันก็สอกัน เลยว่าเอาธรรมดากูหมู่หลาย เป็นหยัง ก็กูก็เล่นเพราะกู พวกมึงก็เล่นเพราะมึง ว่าซั่นว่า แต่ตะกี้มันบ่ได้ตีกันง่ายๆ สมัยตะกี้มันเว้ากันก่อนนะ คุยกัน แบบเว้าถืกคอกันได้ดอก ไม่ได้เว้า มันก็เลยว่ากลายเป็นหมู่กันจากทางเล่นเขา เวลาไปเที่ยวเสร็จก็สิไปพ้อซุมเนี่ย นัดเจอกัน แต่สมัยตะกี้บ่มีโทรทัศน์ อ้อ บ่มีโทรศัพท์เนาะ คันอย่างหลายก็โทรเลขเอา จั่งซี้ สมัยตะกี้ มีก็มี มันบ่ได้มีแบบโทรศัพท์ส่วนตัว มันบ่มีเนาะ มันมีโทรศัพท์แบบบ้าน คนที่มีเงินอีหลีจั่งซี้เนาะ ออกจากเธคแล้ว ซุมอุบลพาไปเลี้ยงข้าวต้มโต้รุ่ง อยู่ตลาดฝั่งมูล เมากันว่าซั่น เมาจนได้จกคอฮากพี่น้อง แต่ว่าก็มีปัญญาเอารถกลับมาบ้านได้ พากันมาบ้านได้ เอา เชื่อบ่ ไปจนมาถืกคอกัน คันซุมนั่นสิมาเที่ยวน้ำตก ซุมเฮาก็สิเป็นเจ้าภาพ ซุมแขกมาเยือนถิ่น เตรียมไว้เลยบ้านใด ไก่จักโต หมูงัว ซื้อไว้เลย เหล้านี่บ่ต้อง ยกเป็นลังเลย พวกแม่ใหญ่น้อยต้อนรับเขา พ้อกันอยู่น้ำตก เต็มที่ เอาเลย อยากกินหยังกิน พวกกูเป็นเจ้าพื้นเจ้าบ้าน เจ้าบ้าน ซุมเขาก็ขี่มอไซค์มาเที่ยวคือกัน ยามมื้อแลงมา บ่มีหม่องต่อ ไปต่อบ้านหมู่ แต่ว่าแม่หมู่ผัดฮักแม่ใหญ่น้อยแหม คันแม่น้อยไปนี่บ่จ่ม เมากันส่ำใดก็ซ่าง บ่จ่ม กินเลย เห็นว่าแต่แม่น้อยไปนำนี่ ฮัก ฮักคือลูก บ่ฮ้าย มีแต่เอิ้นอีหล่า นอนนี่บ่ หมู่สินอนจักคน เอาที่นอน เอาหมอน เอามุ้งมากองไว้ให้เลย แม่ใหญ่น้อยนี่ เมาปานใดลาวก็เอาไปนอนในห้องนอนนำ หมู่หั่น มันออกแบบอีแต๋วแหน่จักหน่อยหั้นนะ หมู่ออกกะเทยแหน่จักหน่อย แม่มันฮักเขา ไป ยามมาตลาดจั่งซี้ก็ได้ข้าว บ่ได้อีหลีก็ได้ผัก ได้ของในป่าในสวน ถือมา มาตลาด เอานางแม่ได้อันนี้มาให้ เฮาก็เอา อย่าฟ้าวไปเด้อ มาเมือ มันมากินข้าวซะก่อน สั่งลาบสั่งก้อยมาเลี้ยงเพิ่น คันเพิ่นบ่กินนำซี้ก็ เฮาก็ไปซื้อปลาถอกปลาทู ซื้อนั่นซื้อนี่ในตลาดฝาก ว่าเฮาก็ถือว่าเฮาก็ไป นั่น คันมื้อใดแม่น้อยบ่ย่างซี้ ไปอันซื้อหลายๆไปซื้อหยังแหน่ก็เลยว่านี่บ่ต้องถ่ายรูปซื้อดอกไปมื้อนี้สิไปส่งบ้าน แม่แม่น้อยก็บ่ว่าได้คันไปบ้านคนนี้เพราะว่าผู้ใหญ่เพิ่นก็ฮู้จักกันนะ เมากันส่ำใดก็ได้ ไก่นี่อยู่ในเล้า เลี้ยงไว้เอามาต้มได้เลย คันแม่ไหย่น้อยเด้คันแม่ไหย่น้อยว่าคันแม่ไหย่น้อยบ่ได้ว่าอย่าว่าซุมื้อสิได้กิน แล้วมันก็เป็นแบบว่าแม่น้อยก็ยามดื้อแม่น้อยก็ดื้อนำหมู่แต่ว่านำผู้ใหญ่แม่น้อยก็เป็นแบบอีกแบบนึงหั้นนะกับผู้ใหญ่แม่น้อยก็เป็นแนวนึงแต่ว่าคันนำหมู่นำพวกก็เป็นอีกแนวนึง โอ้ม่วนเนาะจะกิน บ่พอกินเหล้าบ่พอรักเหล้าพอ รักเหล้า บ้านเขาขายเหล้าเนาะขายเหล้ามันหันเป็นเหล้าต้มเหล้าเถื่อนไปนอนบ้านมันนั่นแหละบ้านอีกระเทยน่ะ เราซื้อไปเป็นพักกินเหล้าสีแต่กี้กินแม่กินอันนั้นกินแม่โขงเนาะ เหล้าสีหมดเหล้าบ่พอวันมันเดึกเขาปิดร้านแล้ว ลักเหล้าพอมันแล้วเหล้าต้มพอมากินเมาฮากกันว่าซั่นตื่นเช้ามาพอมันเป็นคนบ่ค่อยปากเนาะ พอมันไปเบิ่งหม้องอันหม้องเก็บเหล้า เหล้ากูหายไปผู้ใดเอาไปไสว่าซั่น แต่ละคนมันสิมาหาแม่น่ะก็เลยว่าข้อยนี่แหละเอามาพอเจ้าจมบ่ว่าจั่งซี้ จะจมหลายลูกเต้ากินแน่เว้ยก็ได้ว่าทำท่าเอาตอแหลเอานะ ทำไปกอดแล้ว ให้ลูกให้เต้ากินแน่เว้ยเฮ็ดไปหาได้ให้ลูกคือเก่าตัวเนาะว่าซั่น สอนไม่โลดวิซ่าเมาคันเจ้ายังเฮ็ดวิซ่านี่อยู่พวกข้อยก็เมาคือเก่าล่ะว่าซั่นว่า บ่จม ก็บ่ว่าดอกแต่ว่าก็กินโพดกินโพว่าซั่น กินเอาจนแบบว่าพวกมีน้อยกินเหล้านี่ สิกินจนประมาณว่า หลับคาหม้องกองกันไปเลยไผไปบ่ได้ก็นอนมันอยู่ในกองวงในวงเรา ยามไปเที่ยวเทคจังซี้เนาะ เทคก็เทคอ้อมเทคอันเทคอ้อมผ้าเทคอ้อมมันแผงเหล็กหั้นนะแล้วก็ซื้อบัตรเข้าไปเต้น บ่เต้นแล้วทางในบ่เท่เนาะ ได้เหล้าแบนเด้พากันซื้อเหล้าเป็นแบนเป็นกลมแล้วก็ยืนจุ่มกัน โอ้สมัยแม่น้อยมันดื้อตั้งแต่ดื้ออันแม่น้อยมาเห็นสมัยแม่น้อยอันมีลูกมีเต้าแล้วนี่เขาเจ้ามายืนจุ่มกินเหล้ากันนอกเวทีจังซี้แม่น้อยซื่อๆเพราะว่าแม่น้อยเฮ็ดมาก่อนหั้นนะ แม่น้อยถือว่า จั่งใดล่ะ ตั้งแต่สมัยเราเป็นเด็กน้อยจนเราเป็นวัยรุ่นนี่ฮอร์โมนแต่ละคนมันสิแตกต่างฮอร์โมนแต่ละคนกล้าสิที่แสดงออกบ่แบบ เขาเอิ้นหยังฮอร์โมนวัยรุ่นนี่มันจะมีเนาะแบบอยากแสดงออกอยากจั่งซั้นจั่งซี้มันสิมีแต่ว่าเพียงแต่ว่าผู้ใดสิมีโอกาสได้เฮ็ดบ่หรือผู้ใดมีโอกาสที่จะแสดงออกทางด้านฮอร์โมนของเจ้าของบ่หั้นนะ มื้อนี้ก็เว้ากับบีบี เว้ากับบีบีซ่าแล้วก็สิได้มากินข้าวเลยบอกกับบีบีว่า อยากทำอะไรก็ทำนะแม่ไม่ว่า จะทำอะไรก็ทำอยากกินอยากดื่มกินไปเลย อย่างมากแกก็ท้องไม่ได้แกไปทำให้ใครท้องก็ไม่ได้อยู่แล้วแล้วก็แกก็ท้องเองไม่ได้ขออย่างเดียวอย่าไปเล่นการพนันแม่น้อยบ่มักการพนัน บอกลูกเลยว่าอย่าเอาตัวเองเข้าไปสิงสถิตกับการพนัน ไม่ว่าจะเป็นอะหยังกะซ่างที่เกี่ยวกับการพนัน แม่น้อยขอร้อง เว้ากับลูกมื้อนี้ หนูอยากทำอะไรทำไป แม่ไม่ว่า อยากกินเมาหัวหกคนคิดกินไปเลย คนกินเหล้าอย่างมากมันกินแค่เมา เต็มที่ก็แค่อ้วก 3-4 วันกว่ามันจะมีปัญญากินได้อีก แต่ถ้าผีพนันเข้าสิงเมื่อไหร่น่ะ บ้านก็บ่เหลือ ที่ก็บ่ยัง ผีพนันนี่แรงกว่าไฟไหม้บ้าน เพราะว่าถ้าไฟไหม้บ้านที่ยังเหลือเด้ แต่ว่าผีพนันเข้านี่ บ้านก็บ่เหลือ ที่ก็บ่เหลือ ชีวิตเจ้าของก็สิบ่เหลือ คันไปกู้หลาย โกงหลาย ต้มหลาย เขาก็นำฆ่า ได้บอกลูกว่า เห็นบ่ในบทเรียนในหนังในข่าว ลูกว่าหนูรู้อยู่หรอกแม่ ถึงแม่จะด่ายังไงแม่ก็ยังห่วงหนูเหมือนเดิมแหละ เออ กูก็ห่วงมึงแหละ กูจั่งด่า ถ้ากูบ่ห่วงกูบ่ด่าดอก แต่ว่ากูบ่ห้ามดอก ให้ห้ามบ่ห้ามดอก เพราะว่ากูเคยเป็นวัยรุ่นมาก่อน กูฮู้ว่า กูก็ฮู้ตัวว่ากูเฮ็ดอิหยังลงไป กูเฮ็ดได้แค่ใด แค่นั้นเอง เพียงแต่ว่ายอมรับในสิ่งที่เจ้าของเฮ็ด บีบีมันก็โอเคอยู่ ก็เลยว่า แม่เนี่ยบ่ต้องห่วงหยังดอก ห่วงแค่ว่าเจ้าน่ะ สามารถยืนหยัดด้วยขาเจ้าของ มีงานเฮ็ด แล้วก็ยืนอยู่ได้เจ้าของ เลี้ยงเจ้าของได้ ดูแลอ้ายได้ แม่ก็สิหมดความห่วงของแม่แล้ว เพราะว่าอยู่เมืองนอกน่ะบ่ต้องห่วงแม่ดอก จั่งใดแม่ก็เฒ่า เฒ่าปานนี้แล้วก็สิอยู่ไปจนว่าเขาเลี้ยงพู้นละ จนให้เขาเลี้ยงพู้นละ รัฐบาลเลี้ยง เขาบ่เลี้ยงแม่ก็สิงมๆเซาๆ แม่ก็ปากเดียวอยู่เมืองนอก แต่ว่าสิ่งที่แม่เก็บกำให้น่ะก็ฟ้าวเป็นผู้ใหญ่ซะ แล้วก็ฟ้าวดูแลบริหารเอา หลังจากนั้นหมดภาระ ให้เรียนจบแล้วหมดภาระอิหยังแล้วนี่แม่ก็สิ แม่อยากเฮ็ดหยังแม่ก็สิเฮ็ดแล้วนะ หมายถึงว่าชีวิตอยากอยู่นำพ่อใหญ่ก็อยู่ บ่อยากอยู่นำพ่อใหญ่ หรือว่าอยู่นำกันบ่ได้ หรือจั่งใดก็สิไป อิหยังจั่งซี้ คนเฮาบ่ฮู้อนาคตข้างหน้าแม่นบ่ล่ะ แต่บางเทื่อมันก็ต้องแบบว่าต้องคิดได้ว่า เอ้ย มีเงินแค่นี้สิไปจั่งใด เฮายังห่วงลูก เฮายังบ่ทันได้รอด บ่ม้มมือม้มตีน แม่นบ่ล่ะ มันก็มีคนที่คิดคือแม่น้อยอีกหลายคน คนเราเนี่ยภาพข้างนอกเราเขาไม่เห็น อันเขาเห็นแต่ภาพข้างนอก เห็นแต่เหมือนบทละคร แต่บทข้างในเขาบ่ได้เห็นกับเฮา เพียงแต่ว่าใครจะกล้าแสดงบทข้างในของตัวตน ให้คนที่ดูหรือรู้จักเฮาเนี่ยได้เห็นความเป็นตัวตนข้างในเฮาหรือบ่ แม่น้อยว่า สำหรับแม่น้อยนี่แม่น้อยเปิดเผยหมด บ่ จักสิไปบัง จักสิไปสร้างภาพไว้หยัง ข้อยก็เป็นคนคนคนหนึ่ง ถึงข้อยจะเฮ็ด YouTube แต่ว่าข้อยก็บ่ได้เอา YouTube มาเปลี่ยนชีวิตเนาะ คือว่า YouTube ก็เป็น YouTube ไปแยกไป ชีวิตจริงก็คือชีวิตจริง สำหรับแม่น้อยนี่เป็นจั่งใดเป็น แม่น้อยบอกเราไปเที่ยวเธคไป ไปเที่ยวผับไป ไปยั่วผู้ชายไป ไปแล้วเนาะ ข้อยก็อยากไปเช็คเรตติ้ง เอาเว้าซื่อๆ ข้อยก็อยากฮู้ว่าข้อยเฒ่าส่ำนี้แล้ว ข้อยสิ 50 แล้ว ย่างไปผับจั่งซี้ สิบ่มีผู้ชายแนมข้อยแหน่บ่ สิบ่มีคนเลี้ยงเหล้าฟรีข้อยแหน่บ่ ข้อยก็อยากฮู้คือกันนะ มันก็เป็นความสุข เป็นการต่อเติม แต่งเติมสีสันให้ชีวิต แล้วแต่มุมมองของใคร ใครจะมองยังไงก็แล้วแต่ เพราะว่าในชีวิตของเราแม่นบ่ อยากทำ ทำอะไรทำไปเลยค่ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ไปยืนอยู่บนถนนเส้นทางชีวิตของคนอื่น หรือไปยืนอยู่เทิงหัวคนอื่น หรือไปยืมดังคนอื่นมาใช้ หรือเอาเงินของคนอื่นมาใช้ เงินทั้งเบิดเป็นของเฮา บ่มีซะแท้เฮาก็หากินเอง คนบอกว่าฮักเฮา อีโตนเฮา บางคนน่ะ เพื่อน เว้าถึงการคบเพื่อนเนี่ย ก็มีหลายอย่าง ปากวาตากะหยิบก็มี เวลาหมู่นี่บ่จำเป็น บางคนนี่เฮาแทบจะบ่ได้คุยกับเขา แต่มื้อที่เฮามีความทุกข์เนี่ย ตอนเฮามีความสุขเขาก็บ่ได้เข้ามายุ่งเด้ แต่ตอนเฮามีความทุกข์นี่เขาแอบเข้ามาให้กำลังใจเฮา ตอนที่เฮาล้มนี่เขาแอบเข้ามาชวนให้เฮาขึ้น แบบบ่ปาก หมู่แบบนี้นะ กราบตีนแม่น้อยยังกล้ากราบเลย เพราะว่าเป็นเพื่อนแท้จริงๆ กับเพื่อนแบบเพื่อนกิน กินออกจากกันแล้วก็มานินทากันก็มี หรือว่ากินด้วยกันแต่เวลาเราล้มเนี่ย ปากเว้าอยู่ต่อหน้าเฮาว่า โอ้ แต่นั่นเนาะ อันนี้เนาะ แต่ว่าลับหลังเอาแล้วอันนี้ ไซโคเฮาก็มี ทั้งหมดทั้งมวลมันก็แล้วแต่ มันก็ต้องมีแหละชีวิตมนุษย์ มนุษย์เป็นสัตว์สังคม มันก็ต้องคบกับเพื่อนฝูงธรรมดา เพียงแต่ว่าสังคมนั้นเราจะเลือกอยู่ตรงไหน จุดใดเนาะ มื้อนี้ก็ยาวอีกแล้ว กินปลาแดกก็ได้ส่ำนี้ล่ะค่ะ กินสองจาน อันนี้ก็เฮ็ดเพื่อนะคะ บ่แม่นสิกินหมดคาบเดียวนะคะ ก็หนึ่งความฮักหนึ่งปรารถนาดีจากใจแม่น้อยเหมือนเดิมล่ะค่ะ ช่วงนี้เว้าดูๆ เว้าหลายโพด ย้านพี่น้องน่าเบื่อหน่ายอยู่ หานั่นหานี่มาเว้าเนาะ ก็อย่าฟ้าวรำคาญ อย่าฟ้าวหนหวยกันเด้อ ฝากไว้ซะก่อน ด้วยรักจากใจจ้า รักนะ จุ๊บๆ